หากคุณจะตกปลา คุณจะตกในบ่อที่มีปลามาก หรือบ่อที่มีปลาน้อย และหากคุณต้องเริ่มต้นธุรกิจ เราอยากเชิญคุณเข้ามาสู่ธุรกิจที่มีมูลค่าการตลาดสูงถึง 300,000 ล้านบาท ธุรกิจที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือธุรกิจเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ และในประเทศไทยก็มีการซื้อขายต่อปีกันอยู่ที่ 180,000 ล้านบาท และมูลค่าการส่งออกไปขายที่ต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ที่ 120,000 ล้านบาท โดยคิดเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนรองจากสิงคโปร์ แล้วก็ยังเป็นอันดับ 10 ของโลกด้วยนะคะทุกคน วันนี้หากคุณอยากเริ่มทำธุรกิจเครื่องสำอาง The Bless Innovation เราคือผู้เชี่ยวชาญในการผลิตเครื่องสำอางและสร้างแบรนด์ให้กับคุณ ทั้งรูปแบบ OEM คือการรับผลิตสินค้าตามโปรเจกต์ที่คุณคิดไว้ และรูปแบบ ODM ที่จะเริ่มต้นร่วมกันสร้างโปรเจกต์ จดทะเบียนการค้าต่างๆ ออกแบบแพคเกจจิ้ง รวมถึงเป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดให้กับคุณ เรามีนวัตกรรมสารสกัดที่น่าสนใจมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในการดูแลและทำความสะอาดนะคะ ทั้งกลุ่ม Skin Care Hair Care Baby Care Oral Care หรือแม้แต่ sunscreen เนี่ยเราก็มีนะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มากมายยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ หากคุณต้องการจะสร้างแบรนด์เครื่องสำอางขึ้นมาแบรนด์หนึ่ง แต่มีงบประมาณที่จำกัด ทางเรา The Bless Innovation พร้อมเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่การกำหนดงบประมาณ แพคเกจจิ้ง สารสกัดและวัตถุดิบที่ดี ตลอดจนการขึ้นทะเบียนต่างๆ พร้อมทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณได้ใช้งบประมาณที่คุ้มค่าและเหมาะสมที่สุดที่ The Bless Innovation ค่ะ เพราะเรา The Bless Innovation คือผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจอาหารเสริมและเครื่องสำอางมากกว่า 10 ปี บนพื้นที่มากกว่า 2 ไร่ในอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มีทีมงานและเครื่องจักรมาตรฐานสากล พร้อมใบรับรองและทะเบียนที่ถูกต้องมากมาย เราพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ ติดต่อเราผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ